อ้าวแล้วลูกนางล่ะลูกนางลูกนางได้แค่ลูกเดียวทำยังไงดี
ล้างอ่อน
ทำยังไงดี ดีนะ <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้ทำไมพ่อให้หนูลูกเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอากล้วยไปให้น้องอ้วนยามเย็นค่ะแม่แม่
วันนี้ได้กล้วย โอเค
น้องนิกไม่ค่อยสบายค่ะ
ครับเลยครับก่อนครับสวยครับหนึ่ง
พ่อแสนคร
หนึ่งโอัเคโอ
บ ครั้บผม
เอาโอเค เอา
เอา <laughs> อย่าพึ่งลูกเดี๋ยวให้พ่อแสนกินก่อนแบ่งปันกันเนาะ กินกล้วยฉ่ำๆตอน ประมาณเกือบ6 โมงเย็นค่ะแม่แม่
จะกินแล้ว
อ้าวแล้วลูกนางล่ะ ลูกนางลูกนางได้แค่ลูกเดียวทำยังไงดี
ล้างอ่อน
ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้ทำไมพ่อให้หนูลูกเดียวหนูไม่ยอม โอ้ยหนูไม่ยอมเนาะรักลูกก็ต้องรักเท่ากันจะมาให้โอ้หนูนั่งลงเลย <laughs> ลูกนะ นี่ของลูกนางเครือหนึ่งเหมือนกันลูกแต่ของลูกนางต้องค่อยๆกินนะคะกินแบบว่า
มีลูกอ่อนอยู่ลูกใจเย็นแล้วลูกจ้าลูก
กินทีละเครือแบบพ่อแสนไม่ได้เพราะยังตัวน้อยอยู่นะคะน้ำหนักเพิ่งจะ20
เอา
กิโลเองเนาะค่ะแม่แม่ ก็ต้องค่อยๆกินนะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวพ่อ
กล้วยนี้ก็ยังไม่ทันได้ขายหมดค่ะแม่แม่เอาให้ลูกๆกินก่อนนะคะ หากท่านใดจะสนับสนุนเพิ่มเติมกล้วยให้เด็กๆก็ทักหาน้องนิกทางข้อความได้นะคะ กล้วยเครือใหญ่ด้วยค่ะแม่ๆดูค่ะสวยๆนะคะเครือละ100นะคะ
เอ๊ะไม่พ่อ
ไม่ได้ลูกไม่ได้น้องนางกินไม่ได้ลูกน้องนางน่ะตะอ้วนตะอ้วนระวังระวังตกให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ ไป
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกน้องนางค่อยกินทีละน้อยคือเขาเห็นพ่อแสนกินหนึ่งเครือแบบจะ feel แบบว่าเอ๊ะแม่ทำไมพ่อจ๋ายังกินได้เลยพ่อแสนยังกินได้เลยทำไมหนูจะกินไม่ได้นะคะ
กรอบครั้งกรอบครั้งตรงไอ้กรอบตรงไอ้ยอดคิด
กลัวเขาเอาไปให้พ่อแสนนะคะถามว่า น้องนางอ่ะกินเป็นเครือแบบพ่อแสนได้ไหมกินได้นะคะแม่แม่กินได้แต่ว่า
แต่ว่าเขาจะเหยียบแล้วก็เขาจะ
ใช่จะเหยียบแล้วจะเละไม่อยากให้กินแล้วเวลากินคือเขารีบแรงกลัวจะแบบว่า ติดคอติดอะไรไปเนาะค่ะแม่แม่ก็ให้กินแบบว่าแบบนี้ดีกว่าปลอดภัยทั้ง ตัวเขาเองด้วยแล้วก็เราก็โอเคด้วยนะคะแม่แม่เนาะค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้พาลูกนางไปเดินเลยนะคะเพราะว่าน้องนิกอะไม่สบายนะคะแม่แม่เป็นไข้หนักมากๆจากเมื่อคืนจนวันนี้ลุกไม่ขึ้นเลยนะคะแม่แม่รู้สึกว่า ตัวเองเป็นไข้ครั้งนี้หนักสุดๆเลยตัวร้อนแบบ เหมือนไฟเลยอะค่ะแม่แม่ตัวร้อนแบบโอ้ยร้อนมากเลยนะคะ ก็ว่าโอ้ตะอ้วนไม่ไหวหรอกวันนี้แบบเป็นไข้หนักจริงๆนะคะแม่แม่ท่านใดช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะน้องนิกปรับตัวกับสภาพอากาศคือมันหนาวมากค่ะแม่แม่ปรับตัวไม่ทันเป็นไข้เลยนะคะเป็นไข้เลยค่ะตอนนี้น้องพราวก็อยู่กับคุณย่านะคะเมื่อวานอยู่กับคุณยายค่ะแม่แม่โอ้โห ตอนนี้ก็คือตัวเองเป็นเนี่ยไม่เท่าไหร่กลัวแต่ลูกจะติดนะคะเพราะว่า เรายังไม่เท่าไหร่เนาะแม่ๆถ้าลูกติดด้วยนี่แย่เลยนะคะ ตะอ้วนเอาในกระมังให้เลยกลัวมันเละ อันนี้เอาเลย นะคะก็ วันนี้วันอะไรตาอ้วน
วันนี้วันพฤหัส
พฤหัสศุกร์
ไม่ใช่วันศุกร์วันนี้วันศุกร์
เอาวันนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารน่าจะอาทิตย์หน้าแหละค่ะได้พาลูกนางเขาไปหาน้องนักเรียนนะคะแต่ว่าช่วงนี้ห่างๆกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวลูกนางจะพาน้องวิ่งอีกนะคะ <laughs> พาน้องเล่นเตลิดนะคะในส่วนของพ่อแสนก็ยังตกมันอยู่หนักมากเลยค่ะแม่ๆยังหนักหน่วงเอาการอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวงดพาสาวมาหาก่อนช่วงนี้เพราะว่าพ่อแสนเขาตกมันหนักน้องนิกกลัวว่าเขาอาจจะแบบว่ามีขึงขังใส่กันกับสาวเขาคือไม่ได้ว่าทำร้ายกันจนแบบได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเราก็ขอเซฟไว้ก่อนถามว่าเขารักกันไหมเขารักกันแต่ว่าเราก็ต้องเอาความปลอดภัยมาด้วยกันทั้งคู่เนาะแม่ๆลูกเขาเขาก็ยังรักลูกเราเราก็รักอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวพักการจีบสาวไว้ก่อนเพราะว่าถ้ายิ่งนานไปกว่านี้พ่อแสนยิ่งแต่อยากมีแฟนมากขึ้นก็กลัวว่าอาจจะแบบว่า พออยากมีแฟนแล้วตัวเองตกมันนะคะแม่ไม่สามารถเป็นแฟนกับเขาได้ก็ ยิ่งทวีคูณความต้องการขึ้นไปอีกยิ่งแต่อารมณ์ หนักขึ้นไปอีกก็เลยว่าเดี๋ยวเราพักก่อนนะคะรอให้พ่อแสนหายจากอาการตกมันถ้าหากแม่แก้มเขายัง หมายตาต้องใจให้เป็นพ่อแสนอยู่ก็ ว่ากันอีกทีเนาะค่ะแม่ๆเพราะว่าตอนนี้คือเรา น้องนิกจะแจ้งแม่ๆไว้ตลอดเลยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะเราจะเอา ความปลอดภัยของทั้งคนและช้างมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยจะไม่ทำอะไรบน ความเสี่ยง กับสุขภาพและ ชีวิตของลูกนะคะจะเอาแบบปลอดภัยชัวร์เราทำ ไม่ปลอดภัยแม้แต่ 1% ไม่ทำนะคะมันไม่คุ้มกันค่ะแม่ๆชีวิตลูกนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวรอดูวันเวลาที่เหมาะเจาะเหมาะสมนะคะช่วงพ่อแสนเขาหายตกมันก็ว่ากันอีกทีนะคะ ส่วนลูกนางก็ <laughs> ตกมันใส่พ่อแสนทุกวันค่ะช่วงนี้พ่อแสนตกมันหนักไม่ค่อยได้เล่นด้วยไม่ค่อยได้หยอกเขาก็จะค่อนข้างที่จะอารมณ์แบบ ไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ เดี๋ยวจะอีก 2-3 วันเดี๋ยวพาออกไปสวนนะคะ ช่วงนี้พ่อก็กำลังวุ่นเลยค่ะแม่ๆนักเรียน2คนหัวหมุนเลยนะคะตอนนี้ นี่โชคดีหน่อยที่ยังมีต้นสับปะรดเหลืออยู่ค่ะ พอได้กินนะคะวันนี้ก็ ไปตัดอ้อยแค่ตอนเช้าไม่พอกันค่ะนะคะก็ ตอนเย็นก็ต้นสับปะรด 100% ก่อนนะคะ <laughs> โชคดีมากๆที่ได้ต้นสับปะรดจากคุณยายคนสวยสนับสนุนไว้ให้ถ้าอย่างนั้นเราแย่เลยค่ะแม่ๆ เพราะว่าเราอยู่กันหลายเชือกนะคะพูดตรงๆเรา ดูแลกันหลายเชือก ถ้าไม่ได้สับปะรดเนี่ยไม่อิ่มนะคะ ไม่อิ่ม ถามว่าอาหารที่เราหามาให้เนี่ย คือมันพออิ่ม แต่ว่ามันไม่ได้อิ่มแบบแปร่เหมือนได้ต้นสับปะรดเสริมอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆอย่างอ้อยอย่างหญ้าเราก็ตัด คือเราก็ตัดพอแต่แบบอ่ะโอเคอิ่มไปในมื้อนี้พรุ่งนี้ว่ากันใหม่อย่างเงี้ยค่ะแม่ๆแต่ถ้ามีต้นสับปะรดมีอาหารไว้ที่บ้านเราก็อุ่นใจว่าอย่างน้อยโอเค วันนี้อาจจะเกิดนู่นนี่นั่น ไม่ทันไปตัดอุ่นใจแล้วว่ายังไงก็ยังมีต้นสับปะรดไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆกินตลอดเลยนะคะ แม่ๆต้นสับปะรดนะคะไอ้ตรงหัวตรงอะไรกินได้หมดเลยนะคะ บ้านอื่นไม่รู้กินไหมแต่บ้านนี้เนี่ยกินทุกส่วนของต้นสับปะรดเลยนะคะ เขาจะชอบมากเลยค่ะ ตอนน้องนิกไปที่ชลบุรีได้มีโอกาสไปดูสวนสับปะรดที่เขาทำแล้วเขาตัดแล้วเอาต้นมาส่งขายให้กับพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะโอ้โหแม่ๆเขาขายแบบเยอะมากนะคะ ตอนนั้นอยากจะมีรถ10 ล้อไปขนเอามากเลยนะคะ <laughs> เยอะแล้วก็สวยมากเราก็เลือกสวนได้นะคะ แต่สวนสวยหน่อยราคาก็จะแรงหน่อยอย่างว่าแหละเนาะแม่แม่หาแล้วก็เยอะมากแบบเหมือนเขาไอ้ขุดกันง่ายด้วยนะคะ ตัดออกมาง่ายด้วยก็ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปรอบหน้าไปรถยนต์นะคะ จะต้องได้มาฝากลูกนางสักหนึ่งคันรถยนต์นะคะแม่แม่
อะไรครับ
สวย
อะไร
ต้นสับปะรด
อ๋อเออ
คือเขาปลูกกันแบบว่าข้างทางเลยเนาะตาอ้วน แบบตลอดทางเลยอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่เยอะมากแล้วก็สวยมากนะคะ ก็ยังว่าเนี่ยถ้าไปรอบหน้าต้องได้มาฝากลูกๆแล้วค่ะ สักหนึ่งคันรถ ให้ตาอ้วนลงไปตัดมาแป๊บเดียวค่ะ
โอ้เนี่ยคนเราต้นสับปะรดเนี่ยถ้าไม่ฝีมือจริง
<laughs> เอวหักพอดี <laughs> ใช่แต่ก็ต้องเป็นคนที่เขา
ชำนาญอ่ะ
ชำนาญฝีมือแล้วก็มีประสบการณ์เนาะทางด้านการเอาต้นสับปะรดตัดขุดอะไรไม่รู้เขาทำยังไงเนาะค่ะแต่ก็ต้องเป็นคนในพื้นที่แต่ว่าจะบอกแม่ๆว่าสวยมากๆแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นสับปะรดเลยค่ะ แล้วก็ใบก็สวยไม่แปลกใจเลยน้องช้างแถวๆนั้นทำไมอุดมสมบูรณ์กันมาก เพราะว่าอาหารการกินเขาเยอะมากจริง ๆนะคะ แม่ๆน้องนิกไปเห็นเนาะทั้งหญ้าเอยต้นสับปะรดเอยใดๆโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ แม่ๆก็เลยว่า แบบไปเห็นพี่ๆช้างแถวทางนู้นนะอู้มีแต่ตัวตุ้มุเลยนะคะ แต่บ้านเราก็ใช่ว่าจะผอมนะคะ แต่ว่าทางนู้นเขาอ้วนแบบอ้วนผ่อง <laughs> บ้านเราก็อ้วนอ้วนอ้วนอีกแบบ บ้านเขาก็อ้วนอีกแบบเนาะค่ะแม่ๆแต่ก็อ้วนอ้วนน่ารักกันคนละแบบเนาะค่ะ แต่ก็อู้สุดยอดเลยนะคะ อาหารทางนู้น แต่อาหารทางบ้านเราก็มันน้อยอะค่ะ แม่ๆมันไม่ค่อยมีคนปลูกต้นสับปะรดส่วนมาก ที่เขาปลูกกันก็จะเป็นปลูกหญ้าปลูกอ้อยขาย แต่ราคาก็ค่อนข้างแรง เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อเขาก็ไม่ง้อมีคนอื่นซื้ออย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นไป feel นั้นไปนะคะแม่ๆก็ต้องซื้อด้วยความที่เราก็เลี้ยงหลายเชือกดูแลหลายเชือกนะคะ
อันนี้ก็ คนขายเขารู้ว่า เราไลฟ์สดเราอะไรอย่างนี้เขาก็ดูเขาก็พูดราคาได้เขาไม่
ใช่ใช่ บางทีเขารู้ว่าเราใช่ว่าเราไลฟ์สดนะคะขายผลไม้เขาก็อาจจะจากราคาสมมติว่า 8,000 ก็เป็น 12,000 11,000 อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนเราเคยขายเราเคยซื้ออ้อยสวนละ4-5 พันอย่างนี้เขาก็ขึ้นเป็น
เดี๋ยวนี้ 8,000
8,000เป็นหมื่นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะขึ้นแบบเป็นเท่าตัวเลยนะคะแม่
แล้วสวนหญ้าทีนี้ไร่ละโอ้5-6 พัน
สวนหญ้าเดี๋ยวนี้เขาขายเป็นล็อกจ้ะตาอ้วน
ล็อกละ4-5 พัน
ใช่ค่ะแม่ขายเป็นล็อกเมื่อก่อนเป็นไร่เลยนะคะเมื่อก่อนน้องนิกไปซื้อเนาะตอนที่ทำ YouTube ใหม่ๆหรือว่าตอนที่ยังไม่ทำ YouTube นะคะ เขาขายเป็นไร่อู้ไม่แพงเลยค่ะแม่2-3 พันก็เด็กๆกินได้เป็นเดือนนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่ะขายเป็นร่องขายเป็นแถวเลยนะคะแม่ ก็อย่างว่าแหละเนาะค่ะตามยุคตามสมัยกันไปนะคะก็ สู้ๆแหละค่ะเนาะยังไงฝากทุกๆท่านสนับสนุนผลไม้อ้วนด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดไลฟ์ค่ะวันนี้ไม่ได้เปิดน้องดิกไม่สบายนะคะแม่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านค่ะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ